สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้อ้วนชาแนลพามา ต้น เป็ดอบอีกนะคะ อยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะวันนี้รีบหน่อยพูดปุกกัก ซื้อเป็ดวันนี้มาซื้อเป็ดไปถวายพระ ที่โรงเรียนห้วยยางเขา ทำบุญ ปัดฉิมเด็กไงวันเนี้ย พระมี5 องค์ ก็จะใส่บาตรไปให้พระอาฉันที่วัด เพื่อจะไม่กระจายเชื้อ <laughs> อันนี้2 กล่องเลย ต้นเป็ดอบนะคะ อยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ใครผ่านไปผ่านมามาแวะได้นะคะ ตอนนี้มีรับคนละครึ่งด้วยนะคะ เนี่ยวันนี้เพิ่งกี่โมงเอง เป็ดเหลือตวงแล้วนะ มาไวๆนะ สูตรฟางตุ้งค่ะ โอ้พี่ขายของมีเวลาไป ลงเรืออีกแล้วเนี่ยนะ
ครับ <laughs> วันก็ช่วงหยุดก็ไปครับตกปลา
<laughs> พี่เอาเรือไปลงแถวไหนคะเนี่ย
ไปลงที่อ่าวไข่ครับมันจะมีแรมลงเรืออยู่
อ๋ออ่าวไข่
เวลาลงมันจะเสีย50 บาทสำหรับคายัก
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทเสีย100ครับ
วันนั้นเคยไป ที่แหลมสิงห์ใช่ไหม แหลมสิงห์
ที่ไหน แหลมสิงห์
สะพานอะไรอ่ะ ตรง สะพานอะไรนะใช่ไหมฮะ
อ๋อสะพานแหลมสิงห์นั่นแหละครับ
มีเรือไปเยอะเหมือนกันนะ
ครับแหลมสิงห์ก็ปลาดีครับ
ขึ้นอยู่ตรงนั้น
แถวจันทร์ก็มีครับ ผมไปผมก็ขับไปถึงเกาะมันในมันกลางมันนอก
ไปถึงนู่นเลยเหรอ
ครับไปตกปลาไปตกหมึก ก็ไปกัน
ก็ไป เป็นทีมปะ
ไปกันหลายลำครับลำละคน
อ๋อ
เรือคายักมันจะนั่งได้ลำละคนครับ
ใช่ <laughs>
เพื่อนๆก็มีกันคนละลำครับ อยู่ในกลุ่มคายัก
คนชอบอะนะ
ระยองเนี่ยครับ มีเยอะนะฮะ151ลำอะทั้งหมด
โอ้โห ของนู้นก็จะเป็นกลุ่มโดรนที่สนใจโดรนบอกนะคะ
ครับ
<laughs>
เวลาจัดงานเขาก็จะ ชวนกันไป
อ๋
เพิ่งจัดไปเมื่อ
อ
กุมภา
อ๋อ
ไปกางเต็นท์ที่ชายหาดแล้วก็เอาเรือลงกัน
โหน่าสนุกนะ
ครับแล้วก็ไปตกปลาแล้วก็กลับเข้ามาเราก็มาปิ้งย่างแกงกัน
อื
ทอดปลาอะไรกัน
มมีความสุขมากเลยอย่างนั้นน่ะ
ครับ
เมื่อก่อนแฟนก็ชอบ
ก็เป็นกลุ่มหลายคน
แต่ตั้งแต่มาขายโดรนนี่ลอกขายหมดเลย7-8 ตัวขายเกลี้ยง
ครับ
ค่ะ มานะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ต้นเป็ดอบนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามเจ้อ้วนชาแนลด้วยนะคะ มือใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ